สวัสดีครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการตั้งเวลาปิดแอปพลิเคชันในมือถือของเรานะครับเช่น YouTube หรือแอปพลิเคชันต่างๆนะครับแต่ส่วนมากคุณผู้ชมจะใช้ YouTube ในการฟังเพลงถูกไหมครับ ผมก็เลยมีแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะครับที่ผมมาแนะนำกันเป็นชื่อ Sleep Timer Turn Off Music Off นะครับผมอันนี้เป็นแอปพลิเคชัน นะครับผมที่ตั้งเวลาปิดให้เราได้นะครับแบบว่าถ้าเราเผลอฟังเพลงไปแล้วเราลืมปิดอย่างเงี้ยเขาก็จะปิดแอปพลิเคชันทั้งหมดที่อยู่ในมือถือของเราแบบ หมดเลยนะครับทีเดียวไปเลยนะครับถ้าเราตั้งเวลาเอาไว้เนาะอันนี้ก็แก้ปัญหาที่ว่าบางทีเราลืมแล้วบางทีมันก็ประหยัดแบตด้วยนะครับถ้าเราเปิดแอปพลิเคชันทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับใช้งานยังไงก่อนอื่นก็ให้คุณผู้ชม search เลยครับ Sleep Timer Turn Music Off นะครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็กดติดตั้ง ติดตั้งแล้วรอสักครู่นะครับอันนี้ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับไม่นาน ทางตัวแอปพลิเคชันมีขนาดแค่ 4 MB เองครับไม่ใหญ่ถือว่า พอดีเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็เปิดเข้าไปเลยครับ สังเกตนะครับตรงนี้เขาจะ ให้เราตั้งเวลา เห็นไหมครับตรงนี้ครับเนี่ยตั้งได้เลยนะครับวนอย่างนี้ได้เลยนะครับ เป็นชั่วโมงนะครับ อย่างผมเนี่ย คราวนี้คุณผู้ชมนะครับ จะตั้งเป็นชั่วโมงกี่ชั่วโมงก็ได้1ชั่วโมงก็คือ60นาทีถูกไหมครับ1รอบ นะครับถ้าคุณผู้ชม ต้องการ อีก5ชั่วโมงคุณผู้ชม จะให้แอปพลิเคชันปิดอัตโนมัติคุณผู้ชมก็วนไป5รอบนะครับก็เป็น5ชั่วโมงอะไรแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น1ชั่วโมงแล้วกัน เอานี้ไม่ถึงแล้วกันเนาะเอาประมาณ42นาทีนะครับแล้วก็กด start เรียบร้อยครับเริ่มทำงานแล้วนะครับหลังจากนั้นคุณผู้ชมก็ ปิดเลยครับ ออกจากแอปนี้นะครับ เนี่ยดูนะครับเริ่มทำงานแล้วเห็นไหมครับ ก็คุณผู้ชมหลังจากที่คุณผู้ชม ออกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับคราวนี้ก็ไปเล่นแอป YouTube Facebook อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ จนถึงเวลา42นาทีที่ผมได้ตั้งไว้แอปทุกแอปที่อยู่ในมือถือจะถูกปิดไปเลยนะครับถูกปิดอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องไปปิดเองแบบนี้ปกติเราจะปิดอย่างนี้ถูกไหมครับแล้วก็ฟึบๆอย่างนี้ไปเลยแต่อันนี้ไม่ต้องแล้วครับอันนี้แอปพลิเคชันเขาได้ตั้งเวลาไว้แล้วคราวนี้เรา เผลอหลับหรือเราไปทำอย่างอื่นนะครับ เขาก็จะปิดให้เราแบบอัตโนมัติ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ผมมาแนะนำนะครับ แล้วมันน่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ชมคุณผู้ชมบางท่านนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ปิดแอป เผลอใช้แอปไปแล้วลืมปิดอย่างเงี้ยครับ แล้วบางทีก็ลืมแล้วแบตก็กินแบตเราไปเรื่อยๆถูกไหมครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีที่ประหยัดแบตได้เลยนะครับ หรือคุณผู้ชมที่กำลังฟังเพลงนะครับ เพลินๆนะครับ แล้วเผลอลืมปิดอะไรแบบนี้ครับ ก็แอปเจ้าแอปตัวนี้นะครับ จะช่วยในการปิดอัตโนมัติให้เราเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมวิดีโอนี้ทาง NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel ก็มาบอกวิธีแล้วก็เทคนิคนะครับ ก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ คุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel ด้วยนะครับ หรือคุณผู้ชมต้องการจะให้ผมสอนอะไรนะครับ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ผมจะสอนทำตามที่คุณผู้ชมแนะนำมานะครับ จะได้ช่วยกันด้วยนะครับ หรือใครมีข้อมูลดีๆฝั่งนี้นะครับ ก็มาแบ่งปันมาแชร์กันได้นะครับ ผมจะมีกลุ่มแล้วก็แฟนเพจไว้ให้นะครับ เข้าไปได้เลย ตอนนี้ก็เริ่มมีคุณผู้ชมเข้ามาพอสมควรนะครับ ก็มาช่วยกันแชร์ครับ แบ่งปันความรู้กันนะครับ ใน IT นะครับ ผมบอกเลยว่า IT ตอนนี้นะครับ วิ่งเร็วมาก ถ้าเรามีความรู้อะไรช่วยมาแบ่งปันแชร์เทคนิคกันนะครับ ผมจะมีประโยชน์มากเลยนะครับ โอเคนะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ทาง NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ